วันที่ 13 มิถุนายน 2525 พลเอกเปรมนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นเดินทางไปที่ราชบุรีครับ จะไปเปิดศาลากลางจังหวัดราชบุรีนั่นเห็นคุณชาวลินนั่งอยู่นะครับ นี่พลเอกเปรมนะครับ สมัยเมื่อ 39 ปีที่แล้ว ก็จะมาเปิดศาลากลางหลังใหม่ของจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นข่าวสั้นๆ ข่าวนี้นอกจากจะเห็นพลเอกเปรมแล้วก็ยังเห็นพลเอกอาทิตย์กำลังเอกด้วยนะครับ เดี๋ยวกล้องก็จะพาไป นี่แหละครับพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะครับ จากนั้นเมื่อได้เวลาพลเอกเปรมก็จะเดินไปกดปุ่มนะครับ เพื่อเปิดป้ายศาลากลางจังหวัดราชบุรีหลังใหม่นะครับ ถ่ายทำด้วยฟิล์มขนาด 16 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็เดินตรวจเยี่ยมนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ รับช่อดอกไม้จากประชาชน เราเห็นพลเอกอาทิตย์นะครับทำท่าชี้มือนะครับ อยู่ด้านหลังพลเอกเปรม แล้วก็คุณทวีไกรคุปต์นะครับ ที่เป็นสสราชบุรีนะครับ ยืนอยู่ด้านหลังพลเอกเปรมครับพลเอกเปรมก็กำลังสนทนากับชาวบ้านนะครับ เป็นข่าวสั้นๆนะครับที่อยู่ในม้วนฟิล์มที่ได้มานะครับ ก็ถ่ายรูปกับชาวบ้านนะครับ ชุดนี้ปี 2525 จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 4 ข่าวนะครับ สสชาวลินนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวหมดข่าวนี้แล้วมาดูข่าวที่ 2 ครับ